สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย ต้นอะไรเนาะใบคือกรอบกรอบกรุบกรุบอ่าเหมือนกับ อ่าศิลปะ เนาะอ่าเหมือนกับศิลปะเลยเห็นไหมนี่ ใบ ห่อห่อกรุบกรุบกลมกลมเข้า นี่คือห่อเงินห่อทองท่านผู้ชมเอ้ยเรียกตามชื่อเขานี่แหละ อยากคนจักคนตั้งชื่อเด้เนาะต้นอันนี้เออ <laughs> ปลูกไว้แม้นบ่ได้ขายก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม <coughs> มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใบของเขานี่สิกรุบกรุบกรอบกรอบเข้าเหมือนศิลปะ ฝาผนังนะ วัดร่องขุ่นเห็นบ่เออเป็นยักยักษ์เป็นรอยเป็นยักยักษ์แบบนี้แหละนะ สวยงามศิลปะของใบไม้ใบหญ้า มันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์เบิ่งแล้วก็มีความงามความสดชื่น ปะงามคือจะเว้าอีหลีที่คุณตาวิถีไทยจัดมาจักกระถางน้อยๆหนึ่งหนูเพิ่นว่านี่เอาต้นน้อยๆที่กำลัง อ่าชูใบสลอนสลอนขึ้นมานี่เอาราคาปกติเด้ออย่าเอาแพงเพิ่นว่า <laughs> เอาออเดอร์มาถ้ามันไผอยากได้ก็ดีนะอ่าจัดให้ราคาย่อมเยาย่อมเยาอ้าว ห่อเงินห่อทองครับ ท่านผู้ชม